โคมซาลาเปาเปิดไม่ติดอาจจะเกิดได้จากหลายสาเหตุ หนึ่งในวิธีในการแก้ไขปัญหาก็คือ เปลี่ยนโมดูลไปเลยครับ โอเคครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแผงไฟ Magnetic LED Ceiling Module นะครับ โดยแผงไฟ Magnetic ของ Nano นะครับ จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด 2 ขนาด ก็คือขนาด 24 วัตต์ และขนาด 40 วัตต์นะครับ โดยในมือของผมนะครับจะเป็นขนาด 40 วัตต์ จะให้ความสว่างสูงถึง 110 ลูเมนต่อวัตต์ ลูเมนรวมจะอยู่ที่ 4,400 ลูเมนครับ จะให้แสงเป็นแสง daylight นะครับ อุณหภูมิของแสงอยู่ที่ 6,500 เคลวิน และมี lifetime อยู่ที่ 30,000 ชั่วโมงครับ ประหยัดพลังงานสูงถึง 50% และมีมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ IP20 ครับ และยังมีระบบป้องกันไฟกระชาก 1.5 kV ด้านหลังของกล่องนะครับ จะมีวิธีการติดตั้งและใช้งานมาพร้อมแล้วนะครับ และตัวแผงไฟ magnetic ของเรานะครับ ยังได้รับมาตรฐานอุตสาหกรรม มก. 1955-2551 ด้วยครับ ขนาดของตัวแผงไฟ magnetic ขนาด 24 วัตต์นะครับ จะมีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 195 มิลลิเมตร และในขนาด 40 วัตต์นะครับ จะมีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 305 มิลลิเมตร ข้างในกล่องนะครับ นอกจากจะมีตัวแผงไฟ magnetic มาให้แล้วนะครับ เรายังมีตัว connector ไว้ใช้สำหรับการติดตั้งมาให้ด้วยครับ โดยตัวด้านหน้าของโคมนะครับ จะทำมาจาก PC พลาสติกนะครับ และมี LED driver สำหรับแปลงไฟมาพร้อมแล้วนะครับ และยังจะมีสายไฟที่พร้อมสำหรับการติดตั้งมาด้วยครับ และด้านหลังของโคมนะครับทำมาจากโลหะนะครับ และมีแม่เหล็กที่ง่ายสำหรับการติดตั้งมาด้วยครับ สำหรับบ้านใครนะครับ ที่ยังเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์แบบกลมอยู่นะครับ ก็สามารถนำแผงไฟ magnetic ของนาโนนะครับ ไปเปลี่ยนทดแทนได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกันเลยครับ อันดับแรกนะครับสำหรับการติดตั้งนะครับ ให้ทำการปิดสวิตช์ของหลอดซาลาเปาก่อนนะครับ และทำการปิดเบรกเกอร์นะครับ ที่จ่ายไฟไปให้สวิตช์นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับทำการเปิดฝาโคมครับ เมื่อเปิดฝาโคมแล้วนะครับทำการถอดสายไฟนะครับของตัวโคมนะครับ ที่เชื่อมต่อกับสายไฟของสวิตช์ออกนะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการถอดน็อตนะครับ ที่ยึดโมดูลของโคมซาลาเปานะครับ ออกทุกตัวนะครับ จากนั้นนะครับให้นำแผงไฟนะครับ มายึดเข้ากับฐานของโคมโดยใช้แม่เหล็กของตัวแผงไฟนะครับ ยึดได้เลยไม่ต้องใช้น็อตในการยึดติดนะครับ และทำการเสียบสายไฟนะครับของตัวแผงไฟ โดยที่สายลายนะครับต่อเข้ากับสายลาย และสายนิวตันต่อเข้ากับสายนิวตันนะครับ โดยหลักในการเลือกแผงไฟนะครับ เราควรเลือกขนาดวัตต์ของแผงไฟที่จะมาเปลี่ยนให้ตรงกับตัวโคมซาลาเปาเดิมนะครับที่ติดตั้งอยู่แล้ว จากนั้นนะครับ ให้ทำการปิดฝาของตัวโคมนะครับ ทำการ on เบรกเกอร์ลูกย่อยที่ต่อเข้าหาสวิตช์นะครับ ทำการเปิดสวิตช์ครับ และนี่ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนแผงไฟ magnetic นะครับ สามารถเปลี่ยนได้ทั้ง2ขนาดเลยนะครับ ทั้งขนาด 24 วัตต์และขนาด 40 วัตต์นะครับ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะครับ สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเข้ามาได้ที่ Line @nanoservice ได้เลยนะครับ